前几天还说要减肥，
มะขาม
又吃那么多。
ออกกล้องมั่งดิหืมแล้วมีแฟนคลับคิดถึงเนี่ย
吴小爱，
ฮะ
你是不是有心事啊？
เล่นตัวเหลือเกิน
没有就好。
ถ่ายรูปไม่ค่อยได้
那我先进去了。
อืม ขึ้นมาหาโคดิ โคทำไรโคนอน อย่ากัดผ้าม่านนะ โคอย่ากัดขามนะ เออ กลัวจังเลย อืม อืม ดูดิ มีโคอยู่ข้างบนน่ะ อืม อืม เล่นกิ่งไม้ไป อืม ดูไอ้โค อืม
这里不大。
อ๋อเล่นกิ่งไม้ไป
他是原小主播吗？
แต่งตัวเหรอ
考虑怎么样了？
考虑什么？
搬家啊，你不是回来想念吗？
อะไรนี่ก็อะไร
大哥，
ฮะ
我们才分开一个小时。
คลิปนี้ของมะขามนี่แฟนคลับคิดถึง
一个小时，大哥，六十分钟啊，三千六百秒啊。
อืม
我现在没有时间，我要把体验店的计划全都给重新编排起来呢。
อืม เอา
行，
เล่นกิ่งไม้อะฮะอืม
你忙，
อะไรเอ็กโออะไร
你就在这坐着。
ฮะ
你忙你的，不用管我。
อืม นอนไปกลางวันอะเนาะขามเนาะขามก็ออกมาเที่ยวไปอืม
你在这坐着，我没法工作。
ไปเล่นกิ่งไม้ไปโอ้ไหลไหลไหล
我不想回家一个人待。
ไปขึ้นไปเล่นกิ่งไม้ไปขามไป
你不想一个人回家待着，你就下楼跑步，要不找朋友喝酒，要不就去公司加班。
อืม ไป
是你要实在不想看着我，我去你房间待着等你。
อืม
那这样我给我妈打电话了，
还拿你妈吓唬我，什么人呢？这是！
那我就视频。
อืม
哎，行行行行，走了走了走了。你多大了，拿你妈吓唬我？
อะไร
拿她吓唬我干嘛呀？
นี่เรา
不是，你赶紧考虑一下吧。
แย่งซีนแย่งซีน มาขึ้นมาอย่าแทะวอลเปเปอร์เร็วขามไอ้อย่าแทะวอลเปเปอร์เด้นี่เร็วไปไปไปเล่นกิ่งไม้ไปอืมดื้อนะดื้อแม่สั่งเข้ากรงนะอืมอ่ะอย่าไปแทะวอลเปเปอร์
吃饭了。
อืม
你怎么来了？
ขามเข้ากรง
你能来还是我不能来？
อ่าอย่าไม่เข้ากรงก็ได้
你跟踪我啊？
谁跟踪你？
แทะกิ่งไม้
你这小九九，想帮我？
没有别的办法了。
มาขาม
那怎么办？这画展最后一天了，过了这村就没这店了呀。
อืม
那你想出什么办法了？
嗯，是想到有办法，但是得要你来帮我。
อืม
干嘛？
เอ้ยอย่าไปเลียมั่ว
明天晚上把令熙带到这儿来，
ไปขามขึ้นกรง
你就跟他说凌云答应要把那幅画还给他。
เข้ากรงไปเข้ากรงไป
真的假的？我跟你说，这个林云和令七他俩的矛盾不是两句话能解决的。
อืม
我想了一晚上，又不是白想的，
เดี๋ยวค่อยเล่น
是有办法把他拿下。
อีแม่อาบน้ำก่อน เคปั่นไปไปปั่นไป
但是你要把他怎么着？
不是你想的呀。
ไปปั่นไปขามปั่นปั่น
怎么拿下？
哎呀，等我消息。
ปั่นให้ดูก่อนเร็ว ปั่นก่อน ปั่นให้ดูรอบนึงเร็ว ขามปั่นดิ ปั่นให้ดูรอบนึง อืม
还要把人家拿下？
ขามปั่นให้ดูรอบนึง เออ อืม
我帮你孩子
เออ บอกให้ปั่นก็ปั่น เออ
想拿走那幅画。
โอเค เอาปั่นอีกปั่นอีก อืม
我一两句就能拿。
แล้วพูดรู้เรื่องนะอืมเก่งนะ
那你还？